สมมติเราออกสตาร์ทมาเดี๋ยวยืนรอ ยืนส่งให้รับให้ครูบอก โอเคสมมุตินะครับสมมุติ วิ่งมาแล้วนักกีฬาวิ่งมาแล้วเตรียมวิ่งมา ด้วยความเร็วให้สัญญาณ โอเค รับเสร็จแล้วก็เมื่อกี้ท่านอาจารย์บอกแล้วพอรับปั๊บเราก็จะดึงแขนมาด้านหน้าแล้วก็แกว่งแขนตามผม โอเคนะครับ
อยากแนะนำนิดนึงเวลาที่เพื่อนวิ่งเข้ามาแล้วอ่ะให้เราต้องออกตัวก่อนนะคะถ้าไม่งั้นอ่ะเวลาที่เพื่อนวิ่งมาแล้วเรายืนอยู่เฉยๆอ่ะคนนึงมาด้วยความเร็วอีกคนนึงอยู่ที่มันจะชนกันได้
ปัญหา
เพราะฉะนั้นคือต้องออกตัวไป
ออกตัวรอไปก่อน
ต้องเร่งไปก่อนนะคะ
ออกเร่งไปนะครับก็เพื่อได้ชะลอความเร็วของเพื่อนนะครับในการจะได้ไม่ชนกันจะได้ไม่ชนกันโอเคนะครับ
สลับมือตอนที่เราออกไปแล้วค่ะเรารับไม้เสร็จปุ๊บก็สลับเป็นมือขวา รับเสร็จเรียบร้อยแล้วค่อยสลับเป็นมือ
โอเคได้นะครับลองอีกครั้งหนึ่งสมมติมาแล้วซอยเท้ารอไว้ครับเห็นเพื่อนมาแล้วครับไปล้วงแล้วเราออกสตาร์ทแล้วเพื่อนให้สัญญาณ ยื่นมือไปโอเค ขออีกทีหนึ่งวิ่งอยู่กับที่ เพื่อนมาแล้วเพื่อนให้สัญญาณ เหยียดแขนออกไป
รับไม้รับไม้
ยืน
รับไม้
รับไม้ บางคนยื่นทั้งยื่นทั้งรับเลยเอารับอย่างเดียวก่อนเอารับอย่างเดียวก่อนแล้วเหยียดแขนออกไปนะครับเอาวิ่งอยู่กับที่เราเป็นคนรับตอนนี้เราเป็นคนรับเพื่อนให้สัญญาณ เหยียดแขนรับไม้โอเคได้นะครับประมาณนี้ทุกคนพอเข้าใจส่งไม้ รับไม้นะครับต่อไปเดี๋ยวจะสาธิต การเริ่ม นะครับการเริ่มการรับในไม้หนึ่งไม้สองไม้สามไม้สี่ ลู่ละหนึ่งรอบเลย อ้าววันนี้พวกเราจะไม่เหนื่อยครับคนเหนื่อยยืนอยู่ข้างหลังโอเคนะครับเดี๋ยวน้องๆจะสาธิตให้ดูนะครับแต่ให้พวกเราเห็นภาพ ตอนนี้ให้พวกเรามองภาพเป็นภาพกว้างก่อนสนามที่เราจะวิ่งจริงเล็กกว่านี้เล็กกว่านี้สามเท่า นะครับเล็กกว่านี้นะครับก็จะย่อระยะลงมาอ้าวโอเคไม้หนึ่ง มาเลยครับ ไม้หนึ่งลู่หนึ่ง
ถูกปะมีตากล้องมาถ่ายอะไรกัน ไม่ออก แบบที่ถ้าไม่มีเดินได้นะ แต่เขาถ่ายแบบ
สองรอบ
ไลฟ์เดินเข้าไปได้
อ้าวโอเคไม้หนึ่ง
อะไรนะ
ไลฟ์กล้องไลฟ์ได้
มาแล้วนะครับตอนนี้เรายังไม่รู้ว่าทีมเรา
ไลฟ์
เดินได้ไหม
ใครจะเป็นไม้หนึ่ง
อ๋อก็ได้นะ
เราต้องเรียนรู้วิธีการเป็นไม้หนึ่งทุกคน
แต่จะตัด อาจจะอยู่มาเข้าไปอยู่ในกล้องสื่อ
นะครับไม้หนึ่งสมมติวันนี้เดี๋ยวจะสาธิตลู่หนึ่งก่อนลู่หนึ่งก่อนนะครับ
เดินเข้าไปสิ เดินไปด้านข้างเลย
ไม้หนึ่งนะครับนักกีฬาได้ยินเสียงสัญญาณเมื่อนักกีฬาเดินลงเข้าที่
กดเลยนะ
ด้านข้างได้
โอเคก็ set up ตัวเองให้เรียบร้อยนะครับถ้าออกสตาร์ทกรรมการเขาเดินดูมือว่าเลยเส้นไม้นะครับเมื่อได้ยินเสียงสัญญาณระวัง ใจเย็นๆลู่หนึ่งตัดลู่ได้ไหมครับ วิ่งลู่ใครลู่มันใช่ไหมครับโอเคนะครับระวัง ไปแล้วให้นึกภาพตามนะครับสมมติเจอวิ่งไป จือครับจือต้อง100 เมตร ไปเลย โอเค เราจะวิ่งอยู่ในลู่ของตัวเองนะครับเราจะวิ่งอยู่ในลู่ของตัวเอง ไปนะครับสมมุติผ่านโค้งแรก ผ่านโค้งแรกเมื่อกี้มีคนถามครับว่าเราเปลี่ยนไม้ได้ตอนไหนตอนนี้แล้วครับเรามีเวลาเปลี่ยนไม้ ไม่ครับอันนี้คือ400 เมตรครับ400 เมตรครับ ดูก่อนสิอันนี้ต่อไปจะเป็นไม้สองแล้วไม้สองลู่หนึ่งเริ่มตรงนี้ได้แต่เราตรงไปล้วงได้ใช่ไหมครับ วิ่งได้ไม่เลยเส้นไหนนะครับเส้นเหลืองยาวเอาดูต่อมาแล้วครับ หายใจลึกๆครับเจอให้สัญญาณไหนออก อย่าเร็วดิ เร็วดินี่คืออะไรครับ เห็นไหมครับเห็นไหมครับ ถ้าเรากะระยะไม่ดีเอาดูนะครับไม้สองออกไปแล้ว ตัดช่องวิ่งได้เราจะตัดช่องวิ่งได้ตรงกลวยสีส้ม สมมตินะครับสมมติอันนี้ตัดช่องวิ่งได้แต่ตอนนี้ไม้สองเขาวิ่งชิดในอยู่แล้วเขาไม่ได้ตัดช่องวิ่ง ก็วิ่งในกลวยสีส้มเมื่อกี้อย่าเร็วดิแสดงว่าทีมเราต้องคุยกันใช่ไหมครับเฮ้ยเราออกช้าเกินไปเราออกเร็วเกินไปเพื่อที่จะส่งไม้ให้เราส่งไม่ทันก็ต้องกะระยะดีๆอ้าวต่อไปไม้สาม
อันนี้ตัวยาว
แล้วตอนแข่ง
ไม่
แคปยอดวิว
เขาวิ่งครบรอบ เขาจะให้ดูเรื่องการตัดลู่วิ่งด้วย
อันนี้เป็นลู่หนึ่งนะครับเป็นลู่หนึ่งนี่ไม้ที่เท่าไหร่แล้ว ไม้ที่สามไม้ที่สามโอเค เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว วิ่งแล้ว อย่างนี้เห็นไหมครับแสดงว่าคนจะออกก็จังหวะพอดีคนจะส่งก็จังหวะพอดีตอนนี้ เราตัดลู่ได้ตั้งแต่ไหนแล้วครับ ไม้ที่สามออกปุ๊บตัดลู่ได้เลยนะครับตัดลู่ได้เลยนะครับโอเคนะครับ ต่อไปไม้สุดท้ายไม้สุดท้าย เดี๋ยวช่องสองอีกรอบหนึ่ง นั้นมาอย่าสโล แต่ถ้าเป็นไม้สอง เรื่องไม้หนึ่งอ่ะแม่งต้องแข็ง เพราะถ้าถึงสองออกคนแรกด้วยแล้วก็ต้องแข็งแบบ แข็งอ่ะ
เหมือน เจ็ดให้ถ่ายก่อน ไม่เดี๋ยวอันนี้จบสี่บอกเขาแล้วค่ะเขาขอจบอันนี้เสร็จถึงต่อเลย
โอเคนี่ไม้อะไรครับ ไม้สี่นี่ช่องหนึ่งเหมือนเดิมสตาร์ทเริ่มได้ไม่เกินเส้นเหลือง
ที่ตอนวิ่ง
สัญญาณนะครับ
จะวิ่งก็วิ่ง